วันนี้เรามาเรียนหัวข้อใหม่ ประโยคคำสั่งปฏิเสธ Don't don't
Don't worry about it.
Don't worry about it.
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลย อย่าปีไม่ใสลองนั่น อย่าปีไม่ใสลองนั่นအဲ့ဒါအတွက်စိတ်မပူပါနဲ့အဲ့ဒါအတွက်စိတ်မပူပါနဲ့
Don't worry about it.
Don't lose it.
Don't lose it.
อย่าทำหาย อย่าทำหายนะ อย่าปัญหายนะ อย่าปัญหายนะမပြောက်စေနဲ့မပြောက်စေနဲ့နော်
Don't lose it.
Don't overthink it.
Don't overthink it.
อย่าคิดมากเกินไป อย่าคิดมากเกินไป อย่าไปว่นป่นตี อย่าไปว่นป่นตีအတွေးမလွန်ပါနဲ့အတွေးမလွန်ပါနဲ့
Don't overthink it.
Don't think badly.
Don't think badly.
อย่าคิดในแง่ลบ อย่าคิดไม่ดี อย่าคิดในแง่ลบ อย่าคิดไม่ดี อย่าไปว่นให้ซากอย่าไปว่นให้ซากမကောင်းတာမတွေးပါနဲ့မကောင်းတာမတွေးပါနဲ့။
Don't think badly.